สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านสบายดีเบิร์ดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เส้นเก่าเส้นเคยมาหางัวแม่บ่าวเทินคือเก่าพี่น้องหางัวป้าดำพี่น้องเอ้ยจะเป็นแสนลำบากพ่อแม่พี่น้อง
ยังบ่เห็น
มีงัวก็ใช้ชีวิตว่าสำบาย บ่สำบายเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาหาไอ้น่ะนี่ ยังบ่ได้เห็นหรอก 3-4 ทงขามมาเลยพี่น้อง 3-4 บ้านแล้วยังบ่ได้เห็นนั่นงัวน่ะโพดออกไปไปกระดักกระดอ ก็มีหลายผู้หลายคนเพิ่นถามเข้ามาว่าบ่ได้ผูกบ่มีคอกมีลักบ่เพิ่นว่า ยามนี้มันเป็นยามปล่อยพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลงแล้วเฮาก็ไล่เขาคอก แต่ว่ามันบ่มาบัดนี้มันบ่มาแต่งัวซาซุยในคอกนะค่ำมาแล้วมันก็มาแลงมาแล้วมันก็มายามมื้อเช้าแล้วก็ปล่อย แต่นี่มันบ่มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันไปเลย ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาหล่อป่าหางัวหาควายนำกันเลยคันสิย่างมันก็บ่ทนติพี่น้องเอ้ยมันไกลจากบ้านเฮาหลายมันบ่ได้ใกล้ๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ้าว่าสิว่าอ้าวหางัวคือพากันสบายแต่มันได้เห็นงัว
บ่แม่นใกล้
บ่สำบายเลยพี่น้องเพอมันไกลถ้าเฮาย่างนี่เฮาสิย่างบ่ฮอดเพองัวมันไปหลายคืนแล้ว10กว่าคืนแล้ว ถ้าซื้อก็มาตามทางงัวทางควายนี่พี่น้องเลาะตามทงตามถ่าพี่น้อง
ๆห่อข้าวมากินนำพี่น้อง
ห่อเขามากินน้ำอีก
บ่มีงัวจักโต
บ่มีงัวจักโตถงนี่เห็นแต่ห้อยมัน
มาพี่น้องมาพี่น้องไปเบิ่งนกทุ่งใหม่เนาะ
ไปเบิ่งถงใหม่พี่น้องเลาะไปนำกัน
ซอยเอากำลังใจซอยกันนะพี่น้องเด้อ หาซอยกัน
ส่งกำลังมุกกำลังใจมาซอยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อยหาเด้จะแม่นงัว สุเจ้าไปอยู่ไสเด้งัวเอ้ย เริ่มอยากกินน้ำมาได้เฮ้ย บรรยากาศก็เริ่มหนาวลมเข้ามาอีกแล้วหลังจากที่ห่างหายกันไปได้ 2-3 มื้อความหนาวความเย็น บรรยากาศก็เริ่มหนาวเย็นเข้ามาอีกแล้วมาพอเที่ยงเขาเจ้าพี่น้องจะเที่ยงผู้ใดดอกเที่ยงห่างเขาเจ้าเขาเมือนอนบ้านเบิด
ยามนี้เขาเจ้าสิเข้าบ้านนี่
ยามนี้เพิ่นสิเข้าบ้านเบิดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็ลงมาฮอดเที่ยงเขาเจ้าจากบ้านได้เมืองใดดอกเขาเจ้ามาปลูก หมากหมู
ยังอยู่ฮะ
โอ้เขาเจ้ามาเลี้ยงเป็ดอีกพี่น้องเอ้ยแถวนี้
เบิ่งถามก่อน
เพิ่นปลูกหมากหมู
งานมันเบิ่ง
พาลงไปเบิ่งหมากหมูเลยพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้อง นี่ขนาดพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็ไปถามมึงเนาะพี่น้อง ถามมึงงัวนั่นเป็นพี่น้อง เฒ่าเป็น โง่เขาเจ้าก็งามนะพี่น้องเนาะ
ดำเบิด งัวเก้าโต มีตัวด่างตัว
นี่มาถามพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ
แต่ละมื้อมันได้ไล่ทุกมื้อ ก็งัวให้งัวยาแล้วได้ไล่มื้อละหมู่
เบิ่งให้เด้อพ่อใหญ่
เออ
คือว่างัวมีเก้าโต มีแต่งัวดำเบิดอะแม่
ไปไล่เขาคำว่าบ่เขาลัดบ่บ้านนี่
บ่ ฮ้องก็มามื้อนี้
เขาลัดโลดนี่ นอนกองในทางบ้านศรีวิไลนี่
โอ้
จักโตดำบ่จักโตแดง จักโตด่าง มันก็แม่บักใหญ่หนึ่งเสื้อคล้องคอ คาคอนี่ น้องคอสบขา
โอ้
แต่เขาตัดให้บ่รู้เขาบ่ตัด
โดย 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 ขอบมกขอบใจหลายๆ เพิ่นเลย
มาถามหาเบาะแสพ่อแม่พี่น้อง
มา มา
เผื่อสิเห็นตื่นกัน
ไป เฮาก็ไปต่อเนาะพี่น้อง เพื่อเพิ่นมาปลูกโม่อยู่นี่ก็งามๆ โม่เพิ่นก็
พี่น้องเอ้ย มาฮอดหน้าทุ่งนี่ก็มาเห็นหมากโม่อีก โพดว่าสวนหมากโม่ หลายสวนหลายทุ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาทุ่งนี่ก็มาพ้อสวนหมากโม่อีก งามๆ พี่น้องเอ้ย หมากโม่เขาจะมีแต่ใบใหญ่ๆ หากมันถืกลมมันจะกูดแน่เลย ไปพี่น้อง ไปหางัวต่อไป ที่สิบ่เห็นง่ายดอกแนวนี้นะ ถามทางใดก็บ่มีไผเห็นเลย เลาะไปเรื่อยๆ นะพ่อแม่พี่น้อง ไปคือรถขายโอ่งนี่ ลมก็หนาวหนาว ทั้งหนาวทั้งเย็นมากเลย ฮะ จักแล้ว หาบน้ำหดหมากโม่ เออ ไปหาบเอาอยู่ในหั่นบ่น้ำนะ ก็จะหาบน้ำหดหมากโม่พี่น้องเอ้ย อ้าว พากับครูล่มแล้วเนาะ หาบน้ำหดหมากแตงหมากโม่พ่อแม่พี่น้อง ไปหางัวต่อ ปาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาทุ่งนี่กะ โอ้ย นกกระยาง มาทุ่งนี่ก็คือเก่าพี่น้อง บ่แม่นอีก จะงัวไผอีก โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เห็นนกกระยางพร้อมพี่น้อง
เห็นนกกระยางพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผมมาเลี้ยงงัวอยู่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง
นกเลี้ยง นกเลี้ยงงัวเนาะ
นกเลี้ยงงัว ไป ไปต่อ รอหาต่อ ทางใดมันสิมีงัว ไป ตอนนี้เฮาก็มาฮอดอัน ทุ่งนาบ้านศรีวิไลพี่น้อง หลังจากที่เฮาเลาะลงหนองชีนูนครไผ่ นาดอนงัวแล้ว แล้วเฮาก็เลาะมาบ้านศรีวิไลบัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่ง จนกว่าสิเห็นงัวของป้าดำเฮา
เต็มที่
ซอยเหลือเต็มที่พี่น้องเอ้ย
ว่างจากเฮ็ดงาน
ว่างจากเฮ็ดงานแล้วก็มาหางัวหาควายซอยป้าดำ
แต่บ่ได้ว่างก็ว่าอยู่ว่าหยุด
พ่อแม่พี่น้อง มาหางัว ผมมาเจอกันกับมันเขยภูไทพี่น้อง
สบายดี
จักใส่แว่นหูแว่นตาพี่น้องเอ้ย จนเมื่อยเลาะ เจ้าบ่เห็นงัวบ่ซุเจ้าน่ะ
เห็นแต่งัวเขา แต่บ่เห็นงัวแม่บ่าวเทิน
<laughs> เห็นแต่งัวเขา แต่บ่เห็นงัวแม่บ่าวเทิน
เมื่อยหาพี่น้อง
พี่น้อง มีเบาะแสแหละพี่น้อง เห็นงัวตัวหนึ่ง คืองัวอีแป้ง แม่บ่าวเทินพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่แม่นไปเบิ่ง
จักสิแม่นบ่แม่น ตอนนี้เฮากำลังนำไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ขนาดนั้นมันสิไปไสน่ะ เห็นบ่ มันคือย่างเด้งๆ ไปผู้เดียวมันนั่นน่ะ ผู้เด้พี่น้องงัวน่ะ หันหัน ไปไปนำไป เอ้า สิไปไสนั่นน่ะ โอ้ ฮ้องหาหมู่แล้วเด้ค่ะ ไปไปนำ โอ้ย งัวแป้ง งัวแป้ง ไปไป พี่น้อง มาไล่คุบเอางัวเขา
ให้นำจนให้เกือบแม่นแล่นนำพี่น้องเอ้ยนะ เอาซื้อน่ะ
ว่างัวแป้ง มันก็คืออันนี้นะ ต่างแต่ว่าหางดอกไปเนาะ มันบ่แม่นไป มันปั๊บตัวนี้ก็หาหมู่นำอีกเนาะ มันก็ไหวเข้าท่าแล้วจังมาแล่นนำงัวพี่น้องเอ้ย แล่นมาพุ้นบ่แม่น ว่าหันนะดู
พี่น้องต้องพาแล่นนำงัว
แล่นไปแล่นมาบ่แม่น ก็ดีใจเบิดเนาะว่าเห็นงัวเฮ้ย
ก็ยังดี
มันบ่แม่น มันบ่แม่นหางดอก มันน่ะคือซื่อๆ มันบ่แม่นแต่หางดอก มันคือหาหมู่มันซั่นน่ะ เจ้ามานำให้ไปเห็นบ่จักเนาะ เจ้ามานำให้ไปเห็นอยู่บ่จัก
ไปเบิ่งทง
น้องเขาเจ้าว่ามื้อนี้ บ่วานนี้กับมื้อนี้สิเห็นงัวน่ะ
นะ ไปเบิ่งทงนั่นแหละ
สิมีคนเห็นเขาเจ้าอะ
ทงนี่จะโค้งมาพุ่นเนาะ เออ
ไปลองเบิ่งบ่
ไปได้แต่มันมีหนทาง
นี่น่ะหนทางไงน่ะ
ไป
เกิด
เออ พาบุป่าบุกันหน้าไปเบิด
ตามไปเลยพี่น้องเอ้ย หางัว 10 กว่ามื้อเนาะ เด้พี่น้อง ตัวป่วนก็เรียกว่างัวบ่าวเทินยังมาแล่นนำว่าซั่น แล่นนำมาเพราะบ่แม่น ไปเป็นไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลมกะหนาวเป็นว่อยๆ มาเลย สู้ซนไปว่าซั่น ผ่านหลายบ้านหลายเมืองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปเรื่อย
จนสงสารป้าดำกับป้านี่พี่น้องเอ้ย คันบ่มีมืองัวนี่ก็ซ้ำตัดมือตัดตีนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันบ่มีงัวเพิ่น บ่ได้อาศัยนำงัว หลายบ้านหลายเมืองก็บ่หวั่นพี่น้อง คะแนนไปเห็นงัวป้า ไกลส่ำใดเฮาก็ไป เมื่อยส่ำใดก็ต้องอดทนหาซอยเพิ่น บ่ได้อันเนาะ อันเมื่อกี้นี่เห็นงัวนะ สาวว่าเฮากำลังสิแล่นนำงัวพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งใกล้ๆ อีแป้ง
แป้ง อีแป้งเพิ่นว่า
แล่นโลดบ่
มันไปแนมหางัวหมู่มันเนาะ
มันพะคืออันนี้มันแนมหาหมู่มันเลย มันหางดอกอีแป้งนะ กระต้นกระโตนแบบนี้แหละ ต่างแต่มันหางดอกก็มันมีเขา
โอ้ย ท่งบักใหญ่บ่มีงัว
โอ้ย
บ่ สมมุติว่าเบิ่ง กะซื่อๆ 10 กว่าคืนแล้วกะมันไป ชุบเจ้าว่ากะสิไปฮอดบ้านใด คันมันมาทางนี้
เลย มันไกลแล้ว คันมันบ่วนเวียน
ไปเรื่อยๆ นะ มันมาในพี่ก็คุณแล่หอนนั่นแหละน้องหยอ
ว่าอยู่แล้วว่าขาย บ่ได้ว่าจะกินไปเรื่อย
ๆ ครับ แล้วนอนตื่นเช้ามาไป ว่าง่ายๆ หาโง่นี่ไปแต่เช้าโลด
แม่น มาแต่เช้า
เออ
ไปแต่เช้าก็มีไปแล้วมันหนาว
ป้า พี่น้องเอ้ย หลังจากที่เลาะหางัวหาควายเมื่อยม้อยซอยอินแฮง
อ่ะ จอดรถ จอดรถ เอาได้มีมาฝาก นั่งกินข้าวนี่แหละ เมื่อย
ขี้แตกขี้แตกกัน
อ้าว <laughs> หางัวจนขี้แตกอะ
โอ้
ถือน้ำกัน น้ำกินก็สิเบิดแล้ว คันน้ำกินตุ้มนี่เบิด เฮาก็เมือเนาะ
พอดี โอ้ หลายพี่น้อง
อ่ะ กอด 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 สิแคปเจอร์นี่ อ่ะ พี่เปิดหน้าพี่ ป้าด พี่น้องเอ้ย สิมาพากันแวะกินหมากโม่บัดนี้
เหนื่อยแล้วพี่น้อง จักบ้านไหนถามบ้านไหนเด้อ
เจ้าแพงบ่จักบ่ว่าที่หน่วย 20 พัน
หน่วย 20 พันก็มีกินแล้วเว้ย
ข้อยก็สิได้โจมตีหนีตายตัวนั้นแล้ว
เราบ่ได้เอามีดมานำ อันนี้ใจเหลืองนี่ เชื่อ 100% ว่าใจเหลือง
เออ พอดีแหละ ปาดกิน กินเช้ามีแฮงแล้วก็ไปต่อ
พักเมื่อยนะพี่น้อง
โอ้ย
หน่วยเท่าไหร่นี่
60 ร้อย
60 พัน
60 บาท
บอกก็เดียว 60 พัน
เยอะ
บ่ได้มีมีดมานำบ่
โทรหาใหม่เด้อ เอาขายบักโม่ก่อน
แม่ค้า แม่ค้า มีมีดมานำอยู่บ่แม่ค้า
หน่อยหน่อย
งัว 10 โต เออ งัวเก้าโต งัวเก้าโต
เอ้ย เอามีดมาส่งให้ข่อยนะ กำไรมันนะ เอาซื้อบักโม่แพง ช่วงนี้งัวบ่มี
เจอต่อพี่น้อง แม่ค้าก็ยอมคือกันว่าซั่น
ยอมแล้ว
<laughs>
เอาซะหน่อย 60 ก็เอานี่ เอาให้
ซื้อบ่ได้เฮาทืน
เอ้ย
เนาะแม่เนาะ
ใหญ่นะ เฮาซื้อนั่น
กวาดผัวทางนั้นสิกัดหมากโมแหละพี่น้อง อันผู้บ่คือบ้านเพิ่นนะ
เนาะ
เนาะแม่เนาะ
บ่ได้หน่วยนั้นนะ
เอ้า
หวานอ่ะนี่นะ
เออ หมากโมน้ำผึ้งใช่บ่
เดินกันนะ แต่ว่าก็แล้วมันมีหวาน
หวานคือกันนะ เอาแต่มันหวานหวาน โอ้ย
โอ้ย จะเป็นขอได้ซ้ำในบ่เลยหมากโมนะ
ขอเบิ่งเลย
อันอยากใส่ธงแท้พี่น้อง มึงดูมันใสเด้
เอาหน่วยนี่
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ ปาด ปาด
ปาดเลย
โพดโพหิวเนี่ยก็ได้ น้ำผึ้งจับแล้วก็
อ่ะ ปาด ปาด ปาว่า
เป็นแนวใดแท้ มันคือเปลี่ยนใจยากซ่าแท้ เห็ดมันเบิ่งดู
เอา เออ คือตัวนี้มีลุ้น
เอาไอ้ปันละ
เอา
ปาดน้อยเดียว
เดี๋ยวเรายืมเงิน 100 นะครับ
หน่วยละ 60 บาท พี่น้อง หน่วยละ 15,000
เฮ้ย 15,000 ก็ได้แต่ 50
16 17,000 ก็ว่ากันไป พูดแต่ว่า
มีได้
ยืมแน่ใบร้อยนะ
ฮะ
ยืมใบร้อยแน่
เอาใบ 500 มาติ
มีแต่ไปหาที่พันนะ ใบร้อยนะ ยืมแน่
เออ ยืม ยืม ว่าซั่น มาปกกะกองเต็มดินอยู่พี่น้อง
โอ้ย จักกะเอาเงินบาทนะ เฮ้อกว่า 60 บาท
เป็นอะไรเขยผู้ไทย
โอ้ แซ่บ
แซ่บบ่
ผู้ไทยน่ะอิหยังก็แซ่บปานนั้นแหละ
ซื้อหมากโมเด้อพี่น้อง ซื้อหมากโมเด้อ หมากโม ซื้อซอยแม่ค้าเพิ่นนี่
สิว่าปลาขา
<laughs> อ่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่ก็ลาพี่ลาน้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
สบาย
แล้วก็สิไปต่ออีกพี่น้อง หางัว งัวนะ งัวเก้าโตพี่น้องเอ้ย มี FC เพิ่นทายเข้ามา ถามเข้ามาหลายคู่หลายคนอยู่ อันสาวซุยก็ลาพี่ลาน้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง
มันแซ่บแฮงกินผักกาด
<laughs>